อนนท์ลุยแล้ว โอ้โหออกเลยนะ
เงาเงา
หุย
เป็นแบน
แบนๆว่ะ
เออนั่นแหละ
นนท์เบาๆ ช้อนยักษ์โอ้โห โคตรใหญ่เลย
อุ้ยไปชอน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 
ตาย ทำตื่นเต้นเหลือตาย นอน ครับเช้านี้อยู่ที่ท่าเรือปานนะครับปากน้ำปาน นี่ เตรียมอุปกรณ์ครับตอนนี้ก็6 โมงแล้ว นนท์ยังกินข้าวอยู่เลยครับหิวหิว นี่วันนี้เรามาลงเรือไต่อะไรครับไต๋เล่
ครับสวัสดีครับพี่
ไต๋เล่เรือดำครับ นาชัดทำอะไรครับเนี่ย
แปลงร่างแป๊บ
นี่ครับเอาคันเบ็ดขึ้นไปแล้ว นี่เป็นผาเรือนะครับที่จะลงไป เรือสวยจัด ไปครับขึ้นเรือกัน
ไหวหนู
ถ่ายรูป ถ่าย
เดี๋ยวไม่ถ่ายรูป
ผมนั่งตรงนี้ได้ไหม
นั่นแหละนั่งหลังเลยแต่ให้พี่ให้นั่งข้างผมคนหนึ่งครับ
ไปครับ
สวัสดีครับ
มาครับถึงหมายแรกนะครับหมายแรกครับเอสโซเซ่เหรอ
เรือผมสวยนะครับ
เตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ
พี่ฟังเดี๋ยวเจอบางคนเขาไปเล่น
<laughs> นู่นรถน้ำมนต์อยู่
นั่นกินแล้วหนึ่งอ่ะ
มา เดี๋ยวหมายนี้เล่นปลาช่อนก่อนนะครับมีเหยื่อสดกับเหยื่อจิกครับ
ได้เลยครับ
กอบเล่นจิกก่อนนะครับ พี่ชันกำลังรดน้ำมนต์อยู่ครับมาปั๊บปั๊บรีดปั๊บ ปั๊บ
มีตำเรือออกจากเรือก็
มาลุยครับประกอบเบ็ดไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
เป็นโลเนี่ยกูเยี่ยวไปเนี่ยได้น้ำหนักเป็นโล
จริงว่า
เกี่ยวตัวสองตัวเป็นตัวอะไรตัว
เกี่ยวสองตัวเหรอ
ตัวเดียวพอพี่
ตัวเดียว เกี่ยวตัวล่างตัวบนครับ
เบ็ดตัวบนอ่ะเกี่ยวข้อสอง
อ๋อ
แล้วก็ไอตัวปลายที่ห้อยอ่ะเกี่ยวหัว
เกี่ยวหัว
ใช่
มาประเดิมหมายแรกครับเหยื่อสดก่อน
เฮ้ย
ปั๊บเกี่ยวหัว ตุ้ม นี่โอ้โห ฮะ
เอาปลาไหมพ่อลูก
ไปโอ้ย
เดี๋ยว ก่อนจะปลาเอามือกวก่อน โอ้
โอ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ย อย่าดิอย่าดิแค่เองเด็กเอง โอ้
ไม่เข้าไม่เข้า
ยเล่นกูเขาแล้ว
ไปปลาไหมพ่อครับ
คุณเดี๋ยวเขาหย่อนนะครับเดี๋ยวผมว่าวนแล้ว
อะไรครับ
เขาหย่อน
ทีเวลาเงี้ยงงัดคนนี่โคมจริงทีเวลางัดปลาไม่ฟิว แช่ไว้หน่อยลูก เหยื่อสด
นี่เดี๋ยวไปตกเลย
เดี๋ยวดีเองแหละ
มันไม่เอาก็ต้องเอาอะ
ครับ
อืม กี่ปอนด์
อันนี้50โล
ผม60 บาทพี่
ชอบ
อ้าวพี่กุ้งเต็มตัวเลยแต่ไม่ลงครับพี่
ครับครับ
กุ้งพอมันหย่อนข้างนอกมันไม่มีอะไรละแต่บอกให้ลงก็ลงเลยแล้ว
ไปเลย
มันจะดูดยุงยุง
พี่ทัศน์หลุดไปแล้ว
กุ้งไปแล้ว
ฮะเปล่ามันไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ครับ
นี่กุ้งมาจากโทำไมวะเนี้ย
กุ้ง
โดนแล้วนี่ไง
เฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้วนนโดนแล้ว
ขึ้นมาพี่ปัดขึ้นมาติดอะไรปะ
เออ
น่าจะติด
ติดเรืออะไร
ปะการังอย่างเดียว
น่าจะเป็นเศษเชือกเศษอะไรเพราะกองหลุดมาแล้ว มีอยู่วะ
เรียบร้อย
อยู่ไหม
เบ็ดนะ
เอาบน
ฮะ
งัดขึ้นมางัดขึ้นมา
เดี๋ยวเข้ามา
นี่มันก็แน่นเลยนะ
ไม่ต้องแน่มาก
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอา
เข้าไปแล้ว
เขาหิน
ต้องหัดบีบ
ใช่เบรกอ่อนไป
บีบเบรกอ่อนไป
อะไรดึงขาดเลย
ดึงอย่างเดียวเลยครับ
ระวัง อ่อนไประวัง
เฮียไม่ขาดเลย
กำหน้าลอกเลยครับกำหน้าลอกกำหน้าลอกไว้เฉย
บีบเลย
กำหน้าลอกไม่ให้สายมันออกอะครับเดี๋ยวไปละ เดี๋ยวมันจะหลุดเอง
เรือถอยไปเดี๋ยวขาดเอง
ขึ้นแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
ไปอยู่ไหม
ไม่อยู่ นี่มันก็ดึงไม่ออกเลยนะมันเก็บเบ็ด
ไหนครับที่ไหนครับ
นี่เนี่ย
เบ็ดอยู่ในนี้ใช่ไหม เอาวะตกไอ้ช่อนดีกว่า
ไม่
มีวุ้ย
มีดึกดักดึกดักเลยนะ
กูเป็นยังไงพูก
พวกเลยอะ
ไม่ได้พูกเลย แล้วเบ็ดอยู่ไหน
เบ็ดอยู่ไหนอะไร
นี่เอาอะไรมาด้วยเนี่ย
หุ้ย แมงกะพรุน
ปะการัง หลุด
มาไม่ใช่มานี่มา
กินเหมือนไม่กินนะ
ฮะ
มันดูด
ดูดไปเลยอะ ไอช่อนป่ะ โอ้โหโอเชียมาแล้ว โอ้โห มาดูการปลาอะไรครับ คิดว่าเป็นปลาอะไรครับ
ตะเพียน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตะเพียน
แป๊บแป๊บ
ตะเพียนทะเลครับมาดูตะเพียนทะเลกัน ลูด
โอ้โหป้า อย่าต่อยเลยด้วยเนี่ย ต่อยก่อนเลยดีกว่า
ตัวแรกครับตัวแรก
เฮ้ย
ฮะ
กินตามตีตัวแล้ว
โอ้แล้วก็ตัวแรก ความรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้
ตัวใหญ่เนี่ย
ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับผมเลย ผมมันได้จนเบื่อ
ทีแรกก็ไม่อะไรตอนนี้เริ่มหมั่นไส้
นน
วิตากินเบามากเลยตัวเนี้ย
วันเก็บเบ็ดได้แล้ว
ดูดกึ๊บ แล้วเราก็ปล่อยให้มันวิ่งอีกนะ แล้วก็ไม่ได้อัดด้วยนะ
อะไรดูด
ไม่คนเป็นน่ะ
อะไรดูด
ยาก
รู้ปล่อยให้มันดูดก็ดูดไป
มุมนี้ยังรอ
โอ้ยช้อนอีกแล้วอ่ะ เอา
โอ้โห
น่าใจโฉม
ตะเพียนหรือเปล่า
โฉมโฉม
เปลี่ยนโทน
ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ติดข้าง
เดี๋ยวให้อานนท์มาพักเลย ปิดเบรกเลยดิ
ไม่ได้
ฮะเอ้ยปิดไม่ได้
คัน700
ฮะ
คันละ700
โถลองหมื่นกว่า
เออ
คัน700ตายตาย ไม่หักหรอก
ลีลาหน่อยดิวะ นานๆกูจะได้อัด
มีข้างหลังก็ถ่ายให้มา
ทุกมุมกล้องครับ
มุมกล้องฮะ
หล่อปะหล่อปะหล่อปะ
นะ ไม่หล่อไม่เห็นหน้าเลยพระบับบางอัน
ไม่รู้ว่าใคร
ชัดนะครับ
จะตะปูน
กลับมาแล้วเฮ้ยป้าอะไรวะ
แบนๆเปล่า
เงาเงาพี่
หุย
เป็นแบนเงาเงา
โฉมไง
แบนๆว่ะ
โฉม
ชมไหม
โฉมงาม
ชมงามครับชมงาม
มันติดข้าง
เข้าปากเหรอครับ
หุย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 
โอ้โห สวยจ้า
หุยสวยเว้ย
อันนี้มาปั๊บ
ปั๊บ ยังรอ
ผมบอกแล้วว่าผมมันได้จนชินไม่ตื่นเต้น
แล้ว โอ้โหตัวใหญ่กว่าตัวเนี้ย
ใหญ่เว้ย
3 โลได้ไหม
อุ้ยสบาย
ได้เลย
ได้
ยังไงก็สู้20 โลไม่ได้หรอก
นั่นไปนะ ไงก็สู้20 โลไม่ได้นะ ว่าแล้วทำไม
มีหลายมุมกล้องเลยนะมีทั้งนู้น
โอ้โหตายแล้วกล้องบานเลยอะ
โต ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เรายังไม่รู้
เนี่ยชักเริ่มหมั่นไส้กันตรงเนี้ย เหี้ยขาด
เอาครั้งเหรอ
อย่างนี้พวกปลาอะไร
โอ้โห คุยเอ้ย แม่งตัวแรกก็ขาดแล้ว น่าจะกำลังจะปักขาด
รวบไปเลย
อะไรพี่ ตามมาตัวเบลเลอร์จ้ะ
ตามมาด้วย
เออตามมาเป็นฝูงเลย
รอ PE 3ลงแม่งเลย
<laughs> อย่าอยู่อย่าอยู่ สวิงหน่อยสวิงหน่อย ผมช้อนให้ก็ได้แต่ เรียบร้อยครับ จะมาเป็นฝูงไหมเมื่อกี้โดนอีกแล้ว ย้ำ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  ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ตามมาอีกแล้วนะ
อุ้ย
ตามมาเยอะ
อุ้ย ตามมาคู่เลยเว้ย
พี่เอากุ้งมีใครที่ไม่
เกี่ยวเลยนนท์เกี่ยวเลย
เดี๋ยวผมไม่
เกี่ยวย่อนเลย
เปล่าจะอีกตัวนึง
โดยนะครับไตเล่ ไป
ไปแล้วเฮ้ยยังอยู่
เร็วเร็วเร็ว
พี่เอาตะกั่วออก
โอ้โหไม่ทันเลย
อ่ะพี่เอาลงไปละลาไว้เฉยละลาไว้เฉย เอาลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยกดลงไปเลย
นี่เดี๋ยวเอาอีกตัวเข้ามากุ้งเกี่ยว
ลาไว้ลาไว้เบรกไว้พี่ เบรกไว้นะ
ได้ไม่ลำบาก ปั๊บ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  ไปไหนแล้ว ไอ้ตัวนี้เหรอ
ใจท้องเลย
พี่เอาสวิงมาช้อนให้ผมหน่อยก็ได้ครับ
ปั๊บโอ้ย วิ่ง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  อู้เขาแล้ว อุ้ย มาขึ้นมาลูกขึ้นมาลูก มาเรียบร้อยครับปลาช่อนอีกหนึ่งตัว
ผมลืมถามเลยพี่
ทำไมอะ
ได้เลือกกินดิบ
ซาซิมิอะ เอาเลย มีเลย มีหรือมะ
พี่ใส่ถัง พี่ วางเลยครับปวดสั้นหน่อย sniper เรา
ทำไม
ไรเลือด
อะไรเนี่ยนี่กันคาชิเมะอะไรนะ
ซาซิมิปลาช่อนทะเล
เขาเรียกอะไรอะไรนะอะไรเลือด คิซิเมะอะไร
นะ
ไม่ยากครับ
ตัดเหงือก ครับเรียบร้อย จุ่ม ว้าว เรียบร้อยครับ แดงเถือก
กินเหลือแล้วใช่ไหม
อยู่
ผม
โดนไม่โดน
โดนพี่เมื่อกี้มันดิ้นเลยหยุด
ขาด อันนั้นลุยแล้ว โอ้โหออกเลยนะ อุ้ย อัดแล้วอัดแล้วอัดอยู่
โอ้ย
เอ้ย
อะไรอยู่เนี่ย
ฮะพี่ก๊อฟไอ้ซากอีซี่
แย่ โอ้ยทั้งวันเลย
โอ้โห
บัตรเหรอ
กล่องมาไหนวะ
นี่ โอ้วิ่งโหดจัดของไต้อะ
ใหญ่ใหญ่
คาดเนี่ยหลุด
ห้าครับ
คาดครับ เสียดาย ร้องปี๊ด
ทั้งวันเหรอเนี่ย
มันกินได้อะใต้ผิวน้ำกลางน้ำ โอ้ยโอ้ ฮะ ทายุทายุ โอ้โหนั้นโดนเลยครับ อยู่ซีครับโอ้โหดู ดู นั่นเป็นไง
ต้องย้ำนะ
ชัดตะขอ
อยู่ในกล้องนะเขาอยู่ในกล้องสีแดงอ่ะ
อืม
กล้องที่ใส่เป็นติ๊กอยู่ครับ
ใหญ่ไหม
ใช้ตะขอครับ
ตะขอตะขอ อือหือลอกดัง
โอ้เบ็ดที่โคตรอลังเลยว่ะ อยากจะได้ไปทำตะขอตัว
มีใครไหม
สวยนะปิดเบ็ดสองแก๊ก
เนี่ย
ค่อยๆไม่ต้องกระชากเลย
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ปั๊มขึ้นมาถูกแล้ว
เข่าระดับไป
ทำอะไรไม่ได้นอกจากสอน
อ๋อ เอาเลยเอาเลยต้องทำไงพี่ชัดต้องทำไง
เฮ้ยตะภาพว่ะ
ฮะ
ไอ้คิดว่าสี่ตะภาพ
ได้ตะภาพเฉยอะ ไหนวะไม่เห็นตัวเลย โอ้โห โอ้ย เข้าป่ะอ้อมอ้อมฝั่งนี้มานนท์อ้อมฝั่งนี้
อ้อมหัวเรือ
นนท์
อ้อมหัวเรืออ้อมหัวเรือ
นี่
ไปเลยเดินไป
เดินมาเดินมา
ไปมันไม่ต้องปล่อยแล้วไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยแล้วเด่น นะอ้อมไปเลยนะ เก่งไว้อย่างเดียว เข้าอะไร
โอ้ยใจเย็นใจเย็นกลับไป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 
เอาผลมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งออกไปนู่นแล้ว ใหญ่วะ
ฮะอุ้ย
ชน
คน
อุ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เบาเบาชัดเกี่ยวดิจะไปเกี่ยวเดี๋ยวผมเกี่ยวให้
ไป
ตามมาตัว
ไต่มันอุ้ย
ไต่ดึงเกี่ยวเยอะพี่
เดี๋ยวจอด ไต่ดึงไต่ดึงผมดึงไม่ได้
แป๊บนึงนะพี่
โอเคเลี้ยงก่อนโอ้โห
เฮ้ยอีกตัวอีกตัว
เลี้ยงไว้ก่อนนะ
มี30อ่ะตัวเนี้ย
โอ้โหใหญ่จริงวะ ไปทางนู้นตรงกลาง ว่าแล้วนนท์ทำไมจะล่นน้ำแรง
แรงไหมนนท์
แรง
โอ้ยนั่นนนท์ครับจิ๊ก ใจเย็นนะน้อง อีกตัวไปไหนแล้ว
ตัว10 โลมั้งนะ
โอ้ยน่าจะฝ้าพี่ตัวนี้ตก40ได้ไหมพี่ชัด
เป็นร้อยโล
ฮะ
ยังตามอยู่ป่ะครับ ฮะตัวตามยังอยู่ป่ะ
มันดำมาแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้มันตามมา
โอ้ยใหญ่จริง
จริง
จริงจริง
ใส่อย่างนี้
พี่ค่อยๆเล่นมาค่อยๆเล่นมามันไม่รู้ตัวปลา
ปิดฝั่ง
โอ้โหนี่ครับดูไอช่อนโคตรไอช่อนครับ
ยิงข้างล่างจะถนัดกว่า
บอกไหม
20
20มันน่าจะได้
แดกเยอะจริง
โอ้โห
สวยอานนท์คุกเข่าดิคุกเข่า นั่นแหละ
นนท์เบาเบา
คุกเข่าคุกเข่า
ตีเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยืนไม่ได้เราหมดเรือ
ยักษ์ครับยักษ์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ช่อนยักษ์โอ้โหโคตรใหญ่เลย
รถถัง
ตามมาพี่ค่อยๆตามมา
นนท์ตามไปตามมา
ตาม อานนท์ตามมาฝั่งนี้หย่อนอย่าหย่อนอย่างเดียว
อย่าย่อนอย่าย่อน
คนเราลงมาเลย
ครับผม
ช่วยจับเบ็ดออกด้วยเวลามัน
ครับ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 
ค่อยเล่นแบบนั้น
ไปปล่อยมันไป
ไปปล่อยให้มันวิ่งออกไป อ้าวแล้วเบ็ดกูข้างหลังไหนไปไหน
อุ้ยไอเม็ดเต็มเลยอ่ะ
ฮะ
แต่ละเม็ด
แต่ละเม็ด
โคตรใหญ่ครับตอนนี้
17 18 โล
เท่าไหร่
ไอ้ที่แรกไม่กดไง
ฮะ
มา
จะไปปล่อยมันไป
กดตอนโหย
มันไม่รู้ตัวปลา
ไปไป
อ๋อ
ปลาไซเนี้ยมันวิ่งแค่เนี้ยมันไม่รู้ตัว
นนท์ไปข้างหน้า
อ๋อว่าทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้ทีแรกทำไมยังไม่ไป
มันโดนของใหญ่เขาแล้ว
นนท์ปลดล็อกเลยว่ะ
ตุ๊บปิ้งตรงนี้
จิกเหรอ
กิ๊ก
จิกป่ะ
จิกจิก
ไม่เงียบเลยตื่นเต้นตื่นเต้น เฮีย ตาย ทำตื่นเต้นเหลือตาย นอนสองอันวะ
พี่เปิด ถังครับ
เปิดถังแจ็คเปิดถังเปิดถัง เหี้ยใหญ่จริงวะ
นอน
โอ้
โอ้โห
ย
กดนี่
โอ้ย
สุดยอด
ชมหน้าชมหน้า
โอ้โห
โอ้เป็นไงครับความรู้สึก
โอ้โหจิ๊บจิ๊บ
โอ้ยหวานเจี๊ยบ
โอ้ใหญ่
โอ้ย
เรียก
โอ้ย
เป็นปากฮะ
ทีนี้ชวนเมื่อไหร่ก็มาแล้ววะ
อ๋อ
ตัว
โอ้โห
บิ๊ก
ซัดรถถังเรานี่
นี่ครับ
เนี่ยเต็มปากเลยซัด
กับไต๋เล่ของเราเป็นไงสุดยอด
โอ้โห
ตัวผมก็น่าอย่างเงี้ยแหละเนี่ย
เนี่ย
ไอตัวนั้นตัวที่ลูก30
ใช่
เออ
นี่คือขา
โอ้ยโอ้ย
ขา ขึ้น พี่เอาขาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไม่ต้องไปนี่มันปล่อย
ปล่อย
มันเลย
อยู่สงบสติอารมณ์ก่อน
โอ้โห
ปล่อยมัน
เฮ้ยมีตัวอีกตัวมี
เมื่อกี้ตัวเล็ก
อุ้ยไม่เล็ก
เลยพี่
เหรอ
ไม่เล็กหรอก
มาเท่ากันเลย
เหรอ
ใช่ พี่เอาของ
อเล็ก
อุ้ยไปชอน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  สวยงานที่ขึ้นไงขึ้น
เอาเข้ามา
พี่ทัดเป็นไงทัดเป็นไงพี่
นะ
เป็นไง
นนหันกล้องเลย
โอ้ยสัตว์ตกได้ยันหิน
มายังไง
กดล็อกหิน อยู่ว่า
อยู่
อยู่
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไงได้แพ้
ขึ้นมาลูก
กดล็อกหิน
ของสดของแซ่บเลยนะ
ราดพริกใช่ป่ะ ราดพริก อย่าเพิ่งคุยนะ
ช้อนช้อนช้อน ส้มๆเลยของอร่อยเลย
อย่าเพิ่งคุยไอ้หนู
ให้ขึ้นมาก่อนนะ
ให้สายออกได้บ้างเด้อเดี๋ยวขาด
มันขึ้นมาแล้วค่อยๆเล่น
หนาอ๋ออยู่นี่เหรอ
ตัวเล็ก
ปั่นเข้า
ครึ่งโล
เฮ้ย2-3 โลอยู่
จุงมาจุงมา
เย
เย้
้
ปลดล็อกแล้ว
ถ่ายไว้ป่ะ ได้ถ่ายป่ะ
พี่ทัดดูนี่ ไอเราก็นึกว่าพัดป่า
นี่ครับ
อีกแล้วสองยาวนี้เดียว
ช้อนครับ
เขานี่เขินกลัวเขาบิดไปหมดแล้วเนี่ย
หนึ่งแต้มครับ มีผลน้ำไปไต่นะเนี่ย
เออยังไม่ทันไรเลยขอบคุณครับบอก
เต้ตี
พี่ลงไปแล้วพี่แช่แล้วพี่ไม่สับขึ้นครับ
ดึงเลย
ดึงตรงๆครับดึงตรงๆดึงทำคันตรงๆยืดคันตรงเนี้ย
ดึงตรง ดึงให้ขาดไปเลย ตัวทำอะไรล้างเหยื่อครับ
เพราะว่าไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวปีอีเหนียวด้วย
โอ้เดี๋ยว
ดึงเรือให้เลย
นี่ครับ ตัวทำลายล้างเหยื่อครับ
กดตะปูนไว้กดตะปูนไว้ครับกดตะปูนไว้
วันนี้เก็บไป5ตัวครับเหยื่อ
ไม่ต้องให้มันออกเลยพี่
กดนั้นลอกฮะ
โอ้โหเสี่ยวมือวะ โอ้นานเรียบร้อยครับ
เหมือนเดิม
ตัวที่อะไรครับ
8
ตัวที่8ตัวที่8นะครับเหยื่อหายไป8ตัวแล้วครับ อุ้ย
เราต่อไปแล้ว
มันโดนเอ็นหรือเปล่า
เปล่าปลาแค่ปลาต่ออยู่ตึ้งตึ้งตึ้ง
ดึงเลย โอ้
เอามัน
ไต่โดนเหรอ ว้า โดนอีกแล้วครับไต๋เล่
เป็นตัวแรกของเรือเราลงไหมครับ
<laughs> ผมรอช้อนเลย
ไม่ดีหรอก
ไม่รู้ปลาอะไรไหมใช่ไหมไต่
ไม่ใช่ น่าเป็นตะโกก เออตะโกกไอ้เหี้ยตะโกกแล้ว
ตะโกก
กล้วยอะไรก็ไม่รู้
ไม่ยังไม่เจอหน้าเลย ไปอีกแล้ว
เอาไปแล้ว
โอ้ยฟรีด้วย
<laughs>
แค่
ความขยันอยู่ที่นั่น ก็อยู่ที่นั่นเหรอครับ
ผมก็ขยันนะ
อืม
ขยันเลย
ก็มันก็ยาก
ขยันอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นเลยนะโอ้โห ดูสีป่ะ
ต้องสอนไหม
หืม
ต้องพากไหมครับ
เอามาพักหน่อยเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
เอาลงครับเอาลงครับ
โอ้โห
เฮ้ยช้อน
ไอช้อนไอช้อนเดี๋ยวสวิง อุ้ยอรุณ ได้ช่อนอีกแล้ว อุ้ยไต่โดนเหรอ
โดนกอง
โอ้โหกดชิบหายเลย
มาวะ
โอ้โหใหญ่เว้ย
หลุดพอดีไง
หลุดพอดี
พันผมออก
หล่อนจัด หนึ่งแต้มครับ หาชอนหาชอนหาชอน
แหวนถือว่าอินทรี
แวดดิจัง กิโลได้เลยสองไปปลายสาม นี่ครับผลประกอบการวันนี้ครับ ดู
ปลาเจอ
ยังไงเสีย
นี่ปลาอะไรพี่ชาติ
ปลาอะไรครับ
ไม่ใช่ปลาช่อนปลาช่อน
สุดยอดโอ้โหใหญ่จัด นี่
ดับให้ผม
ไต๋เล่ครับ
ไม่แสบมือ
อะไรอะ
ไม่ทันแสบมือ
ไม่ได้ตก